คือบอกเลยนะว่าเห็นอาหารเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าชื่อร้านมันจะต้องไม่ใช่ชื่อไทยๆแบบวันดีอ่ะ
ค่ะ
คือมันไม่เข้ากันอ่ะทำไมต้องชื่อวันดีอะคะ
ค่ะอันนี้ขออนุญาตค่ะ
เป็นชื่อคุณแม่ค่ะ
อ๋
คุณ
แปล
อ
แม่เป็นสูตรของคุณแม่
ว่าเป็นสูตร อันนี้ถือว่าเป็นอาหารอิตาเลียนไหมอะ
คุณแม่เป็นคนคิดมาก ไม่ใช่อิตาเลียนค่ะเป็นการผสมผสานเอา ingredient ของต่างชาติมาผสมกับของไทยเป็นแนวใหม่
แอบถามนิดนึงได้ไหมฮะว่า
ค่ะ
โด่งดังมากใครไปก็ต้องไปกินแต่ทำไมตอนนั้นถึงปิดไป2 ปี
เนื่องจากร้าน ไซส์ของร้านมันเล็กอะค่ะที่จอดรถไม่เพียงพอ ค่ะแล้วก็คุณแม่ไม่สบายก็กลับมาดูแลคุณแม่ค่ะ
อ๋อครับผม
แล้วก็ตอนนี้กลับมาเปิดใหม่แล้วค่ะ
ครับนะอ่ะกลับมาเปิดใหม่แล้วเติมคำว่า in the garden มันแตกต่างจากเดิมยังไงฮะ
ที่ร้านใหม่จะเป็นสวนค่ะจะเน้นการ์เด้นเน้นต้นมะพร้าวเน้นบรรยากาศต้นไม้เยอะๆค่ะอยู่ในสวน
อู้ตายร้านสวยงาม
นี่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เรียกว่าเป็น fine dining ได้เลยไหม
ไม่ค่ะเป็นฟิวชั่นมากกว่าค่ะยังไม่เป็น fine dining
เราตั้งใจให้ไปแบบทานสบายๆแบบกันเองกันเอง
สบายๆแนะนำเป็นครอบครัวเป็นอาหารจานใหญ่แชร์กันทานกับครอบครัวค่ะ
พอดูจากไซส์ก็ควรแชร์กันทานฮะพอลองดู
ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้คือตอนผมเห็นผมแบบ อันนี้เรียกว่าเป็น
พาสต้าดีปลาหมึกผัดขี้เมา
อ๋อพาสต้าปลาหมึกผัดขี้เมาแต่มันใหญ่มากเลยนะ
ค่ะ
หนึ่งกะละมัง
ค่ะ
ค่ะ
มันพิเศษมันอะไรตรงไหนแล้วราคาเท่าไหร่คะจานเนี่ย
จานนี้380 บาทค่ะ
โอ
พิเศษก็คือเราใช้ดีปลาหมึกสดนะคะ
้
มาผสมกับไวน์ค่ะแล้วก็ครีมแล้วก็ราดบนมี <laughs> พริกมีกระเทียมมีโหระพาผัดสไตล์ไทยค่ะ
มันก็เป็นรสชาติเป็นเอกลักษณ์ของร้านเรา
ไม่ถึงขนาดนั้น
ใช่ค่ะ
เลย
ตัวที่ยากมากนิดนึงก็คือก่อนทำเนี่ยคุณอู๋ก่อนเปิดร้านเนี่ยค่ะต้องไปหาดีปลาหมึกมาเก็บสะสมไว้
ดีปลาหมึกสดๆ ใช่ค่ะ
ต้องคัดเลือกที่ดีจริงๆค่ะไม่งั้นจะออกไม่ได้ค่ะค่ะ
เพราะมันใช้เยอะ
ใช่ค่ะต้องใช้เยอะ
ค่ะ
โอ้จานนี้คือ Highlight เลยเนาะ
ใช่ค่ะตัวนี้ก็แนะนำนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คืออะไรคะ
เป็นเครื่องทะเลผัดเรียกว่าซีฟู้ดอูกาแตงอะค่ะก็จะเป็นเครื่องทะเลผัดกับครีม
อันนี้ฝรั่งเศสค่ะ
โอ้
ค่ะ
ค่ะ
เราเสิร์ฟในหอยมือเสือแบบนี้เลยนะคะแล้ว
ทุกจาน
ทุกค่ะทุก
สะสมคือหอย มือเสือเนี่ยคุณแม่จะสะสมไว้
อร่อยไหม
จะเป็นครีมครีมค่ะ
อร่อยมาก
ถัดไปค่ะ
อันนี้เป็นสปาเกตตี้ซอสไข่กุ้งค่ะ
โอ้โหจานใหญ่เนาะอันนี้หนูก็สนใจค่ะอันนี้คือเมนูอะไรคะ
นะคะ
สลัดอะโวคาโด rocket ลูกพีชค่ะ
หนูไปทางนู้นล่ะ
โอ้ตายแล้ว
ค่ะเชิญค่ะ
น่าทานมากเลยอ่ะ
แต่คุณรู้ทานนี้
อร่อยมากมันสดชื่นมากพี่ว่ามั้นดีมากอ่ะ
โอ
อันนี้เพิ่มไปตรงสะสมนะคะที่ร้านเนี่ยคุณอุ๊กับคุณแม่จะเน้นในเรื่องของการ
พี่ พี่ชิมพีชด้วย
อร่อยมากเลย
สะสม ไม่ว่าจะเป็นจานหรือว่าภาชนะหรือว่าที่ร้านของที่ตกแต่งทั้งหมดอะค่ะก็จะเป็นแนวที่เก็บสะสมมานานตั้งแต่รุ่นคุณพ่อส่งต่อมาคุณแม่แล้วมาคุณอุ๊แล้วเดี๋ยวจะส่งต่อรุ่นลูกนะคะ
พีชได้กินไหมพีชอร่อยมาก อุ๊ย หนูขอโทษ
แปลว่าจานชามพวกนี้ก็คือเป็นของ
แนะนำค่ะ
ค่ะสะสมหมดเลย
สะสมหมดเลย
สะสม
โดยเฉพาะของที่เข้าไปในร้านจะเห็นเป็นธรรมชาติแต่ว่าเวลาแต่งเนี่ยคุณอุ๊จะแต่งออกมาในสไตล์ของ แอฟริกัน
แอฟริกัน
ค่ะซึ่งเวลาเข้าไปจะมีเป็น ทุกอย่างเป็นภาพหรือเป็นกระถางคุณอุ๊จะนั่ง paint เองทำเอง
ว้าวเป็น artist โดยแท้
ค่ะเดี๋ยวถ้าเกิดมีรูปนะคะก็จะดูได้เลยว่าเวลาไปปุ๊บถ้าไม่ต้องควบคุมอาหารอยู่ข้างหลังเนี่ยคืออาหารก็ค่อนข้างที่จะเน้นในเรื่องคุณภาพถ้าไม่ผ่านก็จะไม่ให้ออก
อ่ะร้านเปิดวันไหนมีหยุดวันไหนกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เลยค่ะ อร่อยมาก
ร้านเปิดทุกวันค่ะยกเว้นวันจันทร์เปิด 11 โมงถึง 5 ทุ่มค่ะ ยกเว้นวันจันทร์ปิดวันจันทร์
อยากโทรสั่งอาหารล่วงหน้าโทรได้ที่เบอร์
ค่ะ098ค่ะ2236256ค่ะหรือเข้าไปใน add ไลน์วันดีได้เลยนะคะ Wandee House in the Garden แล้วก็ Facebook ก็เป็นชื่อเดียวกันนะคะ
ที่ต้มยำอมรินทร์